ไปแล้วครับกัปตันทีม ออกวางบาของกฤษดาตรงนี้ไม่ผ่าน ยังติดคาสนิกี้ แก้ไม่ดีด้วยครับเข้าทางของฉัตรมงคลกฤษดา โดนบีบโดยอิฟซันเมโลต้องคายครับ ทรงชัย เคลิสมาถึงตรงนี้แล้วออกมาซ้าย ฉัตรมงคล ดูครับ ของบอลต่อเนื่องเลยครับชลบุรีครับ ผู้เล่นง่ายเลยครับเกมนี้ชลบุรี เบาออกมาซ้าย ให้ ไปได้โยกโยกตรงนี้พยายามที่จะหนีกิจพง ดึงบอลดึงจังหวะแล้วขวางตรงนี้มาถึงฉัตรมงคล เสียหลักล้มลงไปก่อนนะครับข้ามคานออกไปครับ เบาไก่บอกของชลบุรีเลยกฤษดามาครับกฤษดากาแมน มีดานิโลอัลเวสมียูบยองซูขวาสุดมีพานุพงศ์เลือกดานิโลอัลเวสครับ ดานิโลเปิดตัดมาแล้วมาเข้าทางของกฤษดาซัดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ครับชลบุรี
นาทีแปดสิบเลยครับกฤษดา หักมาเนี่ยสกัดมาเข้าทางพอดีพอดีเลยครับโอ้โหหัวกะโหลก กดด้วยขวาเนี่ยบอลมันพุ่งเรียดไปเสาไกลครับ หมดสิทธิ์รับเลย